วันนี้ผมบอกเลยมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ ครั้งนี้จัดไปเลยครับ3 ล้านครับ ใครที่สนใจ ID เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยครับทุกคน วันนี้ผมบอกเลยมาอย่างยิ่งใหญ่ครับ ผมไม่ได้เปิดทีเดียวแบบ 30,000 บาทอย่างนี้มานานแล้วทุกคน ครั้งนี้จัดไปเลยครับ3 ล้านครับ3 ล้านครับ ไม่ใช่3 ล้านบาทนะครับ3 ล้านแคช <laughs> แต่ก็ 30,000 บาทนะทุกคน ผมบอกเลย 30,000 บาทนี่มันเงินไม่ใช่น้อยนะ โอเคทุกคนผมขอรับนี่ก่อนนี่ ได้บวก8กันมา3ใบ icon มา3ใบนี่ไปเลยครับทุกคน 30,000 บาทรัฐบาลไทยครับ อันนี้ผมบอกเลยผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขากด5ดาวไหมนะ แต่ผมกด5ดาวครับทุกคน นี่ 3,000 เหรียญ จัดไปครับทุกคน จะดูดิมันจะได้บวก8ตรงนี้ได้ตรงนี้ผมแบบ ถ้าเกิดการอุ้ย ครบเลย
ถ้าผมอยากคุมแมนยูส่งใบสมัครที่ไหนครับ
อยากคุมแมนยูใช่ไหมครับ น้องชายไปส่งใบสมัครที่รัฐบาล บ้าบออะไรเนี่ย มาแล้วทุกคนใบแรก โอเค มาแล้ว1ใบ จัดไป200โอ้โห อุ้ย 4,000M อุ้ย 2,000M อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบบพี่หนุ่มกรรชัย <laughs> โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เร็วไป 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 โอ้โห ผิดเรียบร้อย โดนด่าแล้วเฮียบอล มึงบ้าป่ะ มึงกดอย่างนั้นน่ะ ID เขาเราเท่ กดเร็วๆแบบนั้นน่ะ rate ในเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มันเปลี่ยน ต้องกดช้าๆ โอเค ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ บางทีกูกดช้าก็ด่ากูลีลา บางทีกูกดเร็วเวอร์ๆก็บอกว่ากูนู่นกูนี่กูนั่น ง่ายๆคือกูไม่มีตรงกลางแล้วตอนนี้ <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองโดนด่าไม่ใช่แล้วครับทุกคน ฮาดี นะครับ เวลาโดนคนเม้นด่าบางทีมันฮาดี เย็ดกระเบื้อง ไป เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมกดช้าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเงี้ยกดทีละยี่แล้ว refresh ทีหนึ่งเนี่ยโอเค อ่ะกดทีละยี่แล้ว refresh นะ เดี๋ยวเผื่อ rate คอมพิวเตอร์มันปรับโอเค อันนี้ไม่ได้ประชดนะอันนี้ลองนะเราทดลองกันอยู่โอ้โหน้อง พี่ว่าไม่เกี่ยวแล้ววะ มันไม่เกี่ยวอะแม่งไม่เฮ้ยว่ามันเกี่ยวว่ะ ผมว่ามันเกี่ยวว่ะไป มึงว่ามันปรับ rate ไหมล่ะ แรกๆกูกด200กูได้5เม็ดหลังๆเหลือ4หลังๆมาอีกเหลือ3ตอนนี้กูเหลือ2เม็ด ไปอีก200แล้วกัน ครบ ปะเนี่ย ปะเนี่ยเฮ้ย ปะเนี่ย กดรอบแรกได้2เม็ดกดรอบ2ได้5เม็ด เอ็งเปล่า ไป200อุ้ยเหี้ย น่าจะจริงล่ะลืมเลือกตลอดเลย4เม็ดว่ะทุกคน อุ้ย5เม็ดโอเค6เม็ด7เม็ดหน่อย เร็วๆเถอะ สูตร F5 ต้องมาว่ะ สูตร F5 แม่งต้องมาว่ะทุกคน สูตร F5 ต้องมา กด refresh รัวๆมันดูแล้วมาดีกว่านะจากครั้งที่แล้วจริงว่ะทุกคน ผมเชื่อทุกคนละต้องกด refresh ว่ะกดรัวๆแม่งได้ไม่ดีแต่พวกมึงก็รอหน่อยแล้วกันคลิปนี้อาจจะชั่วโมงนึงอะ <laughs> น้องชายคลิปนี้มึงอาจจะดูกันชั่วโมงนึงอะถ้าเกิดจะให้กูกด refresh อย่างเงี้ยครับทุกคน อ่ะ <laughs> คำที่พี่โดนจานไวด่านี่ว่ะวะเนี่ยใช่ที่จานไวมาเม้นใน YouTube บอกว่า วะเนี่ย เอ็งวะเนี่ยไม่ได้ แค่อ๋อง เฮ้ยเดี๋ยวมึงวะเนี่ย ระบบมึงเปล่าเฮ้ย เหรอ เกินเอาแต่บวก8นี่ไงน้องชายเฮ้ยเพื่อนบอดเวแต่ตอนนี้มันไม่มาว่ะ เคผ่านไปครึ่งทางแล้วนะผ่านไปประมาณ 15,800 แล้ว นะครับทุกคน จำ พี่บอลอย่ากด F5 บ่อยกูตาลายแล้วโทษครับน้องโทษครับก็เห็นพวกเองบอกกด F5 ทีกดทีมันจะโอเคอ่ะ3 เม็ด แต่ว่าเงิน M อ่ะกิจนี้แม่งดูดีเว้ยทุกท่านมันเริ่มออกยากขึ้นเรื่อยๆนะเท่าที่ผมรู้สึกนะทีละยี่แล้วกัน ไม่ต้อง refresh หรอกเนาะ เฮ้ย หุยหุยเอฟเฟกต์โคตรสวยเจ๊แค่ โคตรสวย แต่การ์ดโคตรกากการ109นี่เปิดมาก็ได้ไม่ถึง 10,000 M อยู่ดี เอฟเฟกต์โคตรสวย ทุกคนครับ นะสวยนะ พี่บอลครับพี่บอดเวเจ้าของไอดีที่เปิดอยู่ทำงานอะไรครับผมขอสาระเลย เอาจริงๆนะสาระนะครับน้องชายบอดเวเป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในแบบในฟาร์มโคนมในประเทศไทยบอดเวคือใหญ่ที่สุดทุกคนต้องผ่านบอดเวครับ ใหญ่มากน้องชายใหญ่มากพี่เคยไปเห็นโรงงานเขาละ นะครับ 7,000 กว่าไร่อ่ะโรงงานอยู่ที่แถวอมตะนครนะเดี๋ยว มึงจะไม่มาเหรออีก2 เม็ดอีก3 เม็ดเนี่ย เย็ดเป็ดกูเปิดเพลินแล้วนะ กูเปิดเพลินแล้วนะ เฮ้ยทุกคน มันเริ่มหนักข้อว่ะผมว่าโอเค อีกเม็ดนึง มีคนบอก109ได้ชาก็โอเคครับพี่ไม่อยากได้ชาพี่อยากได้กาแฟแห่มุกอะไรอ่ะ เฮ้ย เนี่ยมัน โอเคมา ผมไม่ได้หยุดล็อตนี้ได้ 4-5 ใบเลยนะใบนี้น่าได้ 4-5 ใบละ200ไปโอ้โหชิวๆอ่ะเอฟเฟกต์ไฟแม่งทำเอฟเฟกต์ใหม่ขอบคุณมาก GM อุ้ย6ใบ6 6โอเล่โอเล่เอา6โอเล่เอาครับทุกคน โอเคอยู่ นะครับ ไป ชึบ โอ้โห พี่บอลครับผมอยากรู้จักพี่บอดเวทำไงคือผมพูดจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดผมพูดนามสกุลพี่บอดเวไปอ่ะเองยังไงก็รู้จักเขาเป็นนามสกุลแบบไฮโซอะครับน้องชาย พวกนั้นแหละแบบพวกแบบเป็นแฟนดาราอะไรอย่างเงี้ยครับน้องชายเป็นแฟนดาราเป็นแฟนนางแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่บอดเวเขาให้ผมสัญญาเขาไว้ว่าจะไม่เปิดเผยตัวตนถ้าเกิดเปิดเผยตัวตนผมเซ็นสัญญาไว้ว่าจะต้องเสียค่าปรับ3 ล้านบาทนะครับน้องชายเพราะฉะนั้นอย่าถามพี่เลยครับว่าพี่บอดเวเขาเป็นใครนะครับไป อุ้ยที่เหลือ3ใบ ไม่น่าพอแล้วว่ะ อันใบนี้ไม่น่าพอไม่น่าได้ถึง7เม็ดละ ยากแล้วครับทุกคน โอเค โอ้โห2 เม็ดเชี่ยอีก400 บาทขอเม็ดเดียวผมขอเม็ดเดียวเท่านั้นแถวบ้านผมลูกอมแม่ง2 เม็ดบาทไอ้เหี้ยอันนี้แม่งเม็ดละ200ยังไม่ได้เลยครับโอ้เม็ดละ200มีคนบอกว่าคนดูกับ3 ล้านบาทพี่เลือกอะไรใช่ครับทุกคนพี่ต้องเลือกอยู่แล้วครับ3 ล้านบาทไอ้สัตว์กูจะไปยอมเสียทำไมล่ะไปน้องชายมึงจะไปอยากรู้จักตัวตนอะไรพี่เขาใช่ไหมล่ะไม่รู้จักหรอกอุ้ย อีกเม็ดเดียว ขอกด1แล้วกัน โอ้ทุกคน มาเหอะ เม็ดเดียว แม่งชอบขุดบ่อล่อปลาให้เติมเพิ่มนะ โอ้ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้ไม่ได้ครับทุกคน มาได้อีก4 เม็ดอ่ะอันเนี้ย4 เหรียญ อะไร โอ้จบว่ะทุกคนไม่ได้ครับทุกคนก็ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับสำหรับ 30,000 บาทนี้นะครับว่าจะคุ้มไม่คุ้มก็ต้องอยู่ที่การและอยู่ที่ MOG ละไปทุกคนครับไปดูในเกมครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมรับเงิน M มาเรียบร้อยแล้ว ได้รับของจากกิจกรรม 30,000 บาทที่ผมเติมไปนะครับมาดูเงิน M กันก่อนแล้วกันนะผมจดเงิน M มาละอุ้ยเหี้ยเงิน M ดีกิจเนี้ยผมบอกเลยเงิน M ดีมากครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมลบออกให้นะเงิน M แสนกว่าล้านนะ1โหตอนแรกมี188ตอนนี้มันตีไป100,000 ล้านอ่ะ100,000กับอีก 2-3,000 ล้านอ่ะ ทุกคนครับคือสุดจัดครับ เย็ดเข้แต่ว่ากิจนี้มันห่วยตรงที่การ์ดดีๆแม่งไม่ค่อยมีเว้ยนะครับมันคือการ์ดมันน้อยเว้ยมันแบบมันมีไปลุ้นแบบการ์ดเต็งๆเลยมันลุ้นแบบ MOG อะไรอย่างนี้เลยบวก8อะไรอย่างนี้เลยเกิดเกลือคือเกลือเลยดีคือดีเลยอะไรอย่างเงี้ยจอจี้ฮาจี้ เอ้ยไม่ใช่ตอยคอฟโทษทีครับเปิดกันรัวๆเออปะเนี่ยเอ็งเออปะเนี่ยเดี๋ยวจานไวมาเม้นคลิปผมเออปะเนี่ยตานี่ผมไม่ยอมเลยตาที่ผมท้าเลยอ่ะ ผมไม่ยอมเลยเกิดจานไวได้ยินแล้วมาเม้นผมเออปะเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะหุยวิลเลียน 5,000 โอเค อุ้ย100โอเคมาโคลิอุส โอเคครับ ไปครับ ข้ามแม่งเลยมินเนอร์บวก7ถ้าเกิดดวงดีๆอ่ะได้ EBS หรือ CAP แบบบวก7ดีๆมานี่คือรวยนะ เฮ้ย E เบ็ด เฮ้ยใครวะเช็ค RM บวก7ป่ะ วายบวก6เย็ดเป็ดโคตรกากเลย นี่ครับ โคตรกากเลยครับพอเป็นบวก7อ่ะเอ้ยพอเป็นบวก6อ่ะ นะครับ stat แม่ง101โอ้โหบวก7ไปเฮ้ย CAP ด้วยบวก7นะ Argen ด้วย RW บวก7นะ ว้าย stat โอ้ stat ดีๆมาหน่อยก็ไม่ได้เลย นะครับตอนแรกคิดว่าตัวดีๆจะออกมาบ้างครับทุกคนสรุปมึงไม่ออกเลยเหรอ มึงไม่ออกเลยเหรอครับ โอเคครับทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาที่ ดาฟบวก5แล้วกันโอ้ผมไม่มีดาฟ100หรอกผมมีดาฟ30อ้อมีดาฟ103ใบแล้วก็ดาฟ50โอเค ขอทีละใบแล้วกันอันเนี้ย นะครับ ครั้งที่แล้วผมเปิดได้เฟอร์ดินานด์จากใบนี้ เฮ้ย ใครวะสเปน CB สเปนเอโร่เหรอ ว้าย ใครอ่ะ จะรั่ว เพชรกระเบื้อง เบอร์4ครับทุกคน มิลิเตาว่า RB เบอร์4ใครวะ โอ้โหอาเบโต้110อะไรตีบวกขั้นเทพ นะครับ อะไรตีบวกชั้นดีครับทุกคน เบอร์9ฮอลแลนด์ ST ฮอลแลนด์ เดยองโอ้โหกากหมดเลยว่ะทุกคน ครั้งนี้ค่อนข้างกากนะจากดาบ50บวก5เอ้ยดาบ100บวก5นะครับ อันนี้50บวก5เดวิดแบ็คแฮมมาตัวหนึ่งเลิกคุยเลยเฮ้ยทำไมมัน lag อะทุกคนใครแก้ปัญหาตรงนี้ได้ทักผมมาหน่อยผมให้ค่าช่วย500บาทก็ได้ครับ คือผมอยากรู้จริงๆเพราะผมรู้สึกว่าคอมผมไม่ได้กากอ่ะอุ้ยนอยเออโอเค111อะไรตีบวกคือผมรู้สึกคอมผมไม่ได้กากผม stream ได้ยังลื่นอยู่เลยนะครับแต่ว่าเวลาเปิดการ์ดมันกากตลอดยังไงใครแก้ปัญหาได้บอกผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมให้ค่าช่วย นะครับทุกคนผมมีค่าช่วยให้ครับ inbox มา อังกฤษ CM เจอลาดโอเคเนี่ยมัน lag ๆอย่างเงี้ยทุกคน111โอเคนี่คุ้ม
พี่ว่าลิเวอร์โหดไหมครับพี่ชาย
โหดดิครับน้องชายเย็ดเป็ดกดแมนยูไป5ลูกอะกากมั้ง ไปครับ จอพี่กี่เฮิร์ต144เฮิร์ตครับ ไป บราซิล โรนัลดินโญ่ปะ โยเยอะอะไรเสื้อสีนี้ไปอยู่ทีมอื่นเฮ้ย ดาว50ผมได้111หมดเลย3ตัวอันนี้โอเคอยู่ นะครับบางคนบอกต้องรีเกมมันหายอยู่แล้วแต่อีกแป๊บนึงมันก็เป็นนะฮะ ไป ดาว30บวก5อันเนี้ยอยู่ๆมันก็ลื่นเห็นปะอยู่ๆมันก็แหลกอยู่ๆมันก็ลื่น โรนัลโดดีปะวะโรนัลโดอะ โรนัลโด วู้ โรนัลโดที่แม่งจะต่อยเทนอะ UFC นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ เหลือกันที่บวก8แล้วก็ icon 3 4ใบทุกคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ถึง 40,000 sub หน่อยนะครับเดี๋ยวถึง 40,000 sub จะมี ID 100,000 ล้านมาแจก 100,000 ล้านเลยนะเว้ยช่วยกดติดตามพี่หน่อยครับน้องชายอีกไม่กี่พันเองครับ น้องชายช่วยกดติดตามกันไว้ครับขอบคุณมากครับทุกคนไปครับ ปีฮอต น่าจะไม่แพง คูลิเบลลี่ไม่ใช่ โอ้ลิเวอร์พูล เคต้าเคอีต้าหรือเคียต้า อ่านไม่ออกไม่เป็นไรขอโทษที COC ว่ะ มาเน่อีกแล้วเหรอณเดชน์อ๋อไม่ใช่ณเดชน์ โอ้กู โอ้ย stat มันน้อยอ่ะ นี่ครับ stat มันน้อยมาก ปีฮอตครับ อิตาลีเหรอฮะ ST อิตาลีครับ โอ้ เกอีชามีคนบอกไม่เป็นไรครับทุกคนอย่างที่ผมบอกครับมันต้องมาลุ้นที่การ์ดนี้นะครับทุกคนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวพี่ขอคัดนักเตะกันสักคู่หนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนครับ3ใบลวดครับไม่ลวดดีกว่าทีละใบ ทุกคนครับผมขอโปรโมทนิดนึงได้ไหมครับ
ลังเลระหว่างเบนเซม่า TS +5 กับอองรี MC +5
หน้าเป้าใช้เบนเซม่าดีกว่าครับแต่ว่าถ้าเกิดปีกใช้องลี ทุกคนครับผมขอโปรโมทนิดนึงนะนี่นะครับตอนนี้ผมใน YouTube ผมมีระบบ member นะก็คือเดือนละ35บาท80บาท300บาททุกคนช่วยกดให้ผมหน่อยได้นะใครมีกำลังมีเงินเนาะ35บาทต่อเดือนตกวันละบาทนิดๆนะครับใครกดแล้วก็จะมีโลโก้ช่องผมนะครับแล้วก็มีติ๊กเกอร์ไปให้กดกันนะครับทุกคนขอบคุณมากครับช่วยกดให้หน่อยนะครับ35บาทเองครับผมทุกคน มา ใบแรกไปเลย แบร์นาโดเหรอ แบร์นาโด113ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหวัง115แม่ง113มาว่ะ อยากได้115ไม่เอาดิ ไป อีกใบ115เบอร์22ฝรั่งเศสชิลูไม่ใช่เหี้ยใครวะ กีซี่เหี้ย ไอ้สัส กระเบื้อง ยิ่งเปิดยิ่งกากเหรอวะ115สักใบแล้วกัน มันไม่แจ่มมาดิเจ้า115ไปตีบวกโรนัลโญ่ icon โอ้เบอร์เยอะด้วยฝรั่งเศสเอ็มปัปเป้115ป่ะ113เชี่ยเอ็มเป้ คือมันแพงก็จริงแหละครับทุกคนแต่ผมอยากได้115ไปตีบวก มีคนบอกปัปเป้แจ่มกว่ามานี่พี่มาไปตีบวกไม่ได้น้องชาย มา บวก8 6ถึง8อีก4ใบ5 6ใบแม่งเลยไหม ผมขอใบหนึ่งก่อนแล้ว5ใบรวดแล้วกันทุกคน ยังไงกดติดตามผมด้วยนะครบ 40,000 เดี๋ยวมี ID มาแจกนะ100,000 ล้าน ฮาจี้เอ้ยสตอยคอฟบวก8ไหม ไปครับ5ใบ ตามใจน้องๆเฮ้ย CAP ถ้าเกิดบวก8ถ้าเกิดบวก8ริโอโดบวก8ริโอโด เอ้ย 30,000 นึงเหรอ 30,000 นึงวะ บวก8เป๊ปกัวเดียล่า โค้ชแมนซี เฮ้ย ได้ป่ะพี่ยาวอ่ะ ได้อยู่ใช่ไหมพี่ยาว นะครับต่อไป icon 5ใบ นะครับทุกคน มีคนบอกแจบแล้วพี่มึงจะเอาอะไรนักหนาเอาแจบแล้วโอเค มาครับ icon 109ไปก่อนหนึ่ง ซีดานนะ เบอร์4บราซิลเบอร์4ใครวะ RB คาร์ลอสอาเบโต้ครับทุกคน ชิบหายอะไรตีบวกชั้นดีมีคนบอกว่าได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม ขอบคุณมาก แขนยาวบราซิลอีกแล้วเหรอพี่ยาวลูกหยีมาบ่อยนะอีเวน พี่ยาว มาบ่อยเกินทุกคนครับ ชาไม่มาเลยอ่ะมีแต่กาแฟบ้าบอ ไป หวังได้ซีดานแม่งเอาดักดานมาให้เฮ้ยแขนยาวจอร์จเบสใช่ไหมจอนอย่างนี้จอนอย่างนี้จอร์จเบสผมจำได้111ครับจอร์จเบส นะครับก็เป็นอะไรตีบวกชั้นยอดอีกเฮ้ยภาพเป็นไรอ่ะ ไปเลยภาพเป็นอย่างนี้ไปเลย กดรัวเกิน เฮ้ยอองลีเหรอ ซานเชสไอ้ควายเอ้ย เออวะเนี่ย เอ็งเออวะเนี่ยมาแต่ตัวแบบนี้ สุดท้ายขออองลีได้ไหมอองลีเอาจริงๆอ่ะผมที่ผมอยากได้เลยนะ ซานเชสเอ้ยไม่ใช่ทุยได้มาแล้ว ปุตกัต ซีดานโยฮันครับอะไรมันตีบวกได้ดีไปเลยครับ เอโต้โรนัลโญ่ก็ได้ โอ้โหหนักละ อิตาลีบักจิโอบักโจครับทุกคน ทุกคนดูแต่ละตัวครับ นะครับดูแต่ละตัวครับทุกคน ปวดขี้เลยครับทุกคน ก็มีคนบอกว่าปั๊ปเป้ได้จริงเหรอวะโอ้มีคนรับว่ะ เฮ้ยแต่มีคนรับนะ คงได้แหละ คงได้แหละถึงแม้มันไปเป็นอะไหล่ตีบวกเหมือนมาเน่115แบบนั้นไม่ได้แต่มันขายได้เป็นแสนกูก็โอเคว่ะ โอเค นะครับเดี๋ยวผมค่อยถามพี่บอร์ดเวย์ว่าเขาจะขายไหมนะครับอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับก็113เนี่ยเก็บไว้เป็นอะไหล่ตีบวกได้เนาะอะไหล่ตีบวกแค่ 3-4 หมื่นนี่ถือว่าถูกมากนะครับ113นะครับแล้วก็คีชี่อันนี้คือก็ต้องอะไหล่ตีบวกแหละ นะครับต้องอะไหล่ตีบวกอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีพี่ยาวผมไม่แน่ใจมีคนได้ไหมน่ายังไม่มี นะครับโอเค ทุกคนครับเป๊ปแป๊บนึงดูเป๊ปแป๊บนึง111น่าต้องอะไหล่ตีบวกเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับมาครับทุกคน บวก10ผมบอกเลยผมจะหาบวก10ตัวแรกในชีวิตผมให้ได้กับเกมนี้นะครับถึงแม้มันจะเป็นตัวที่ดีหรือไม่ได้ดีอ่ะผมจะหามันบวก10ตัวแรกในชีวิตให้ได้ครับทุกคนนี่นะเดี๋ยวผมจะมีการแตกด้วยยังไงถ้าเกิดมันแตกอ่ะมันไม่ต่ำกว่าบวก8อยู่แล้วหรืออาจจะได้บวก9กลับคืนมานะครับก็แล้วแต่ดวงของเรานะครับน้องชายก่อนอื่นครับทุกคน ขอใช้สูตรตีล่อแป๊บนึงตีล่อ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวตีล่อ7ตัวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตีแบบให้แตกนะเอายังไงก็ได้ให้แตกอ่ะผมตีแบบใช้พลังน้อยๆตีอ่ะหลอด2หลอดอะไรเงี้ยผมมั่นใจว่ายังไงก็แตก นะครับกดข้ามแตกบ่อยครับขอให้มันแตกขอให้มันแตกให้หมด7ตัวแล้วเราก็ไปซัดกัน นะครับไปซัดหน้ากันที่หลังเซเว่นปิดเอาไม่ใช่มุกอะไรอ่ะ นะครับก็ไปซัดบวก10กันต่อนะครับ ไปครับทุกคน ไปครับ แตกไปโอเคโอเคครับโอเคครับ ไปครับตัวอื่น ชึบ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  ชึบชึบ โอเคให้มันแตกนะให้มันแตก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแตกโอเคสวยสวยสวย นะครับแตกไปแตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆกี่ตัวแล้ววะ3ตัวแล้วมั้ง นี่ครับน่าจะแตกไป3ตัวแล้วไปฟอเรนซี่ ไป โอเคสวยงามตามท้องเรื่องสวยงามตามท้องเรื่อง แตกไปอีกแตกไปอีก ชึบชึบ เจ้ามูตินโญ่ ไป แตกเฮ้ยไอเชี่ยหลอดกว่าติด
ชีวิตคนเรามันต้องต่อสู้ https://m.twit.tv
ทุกคนครับหลอดกว่าติดเหี้ยเสียเลิกเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรครับ หลอดกว่า ชึบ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  เอาหน่อย ชึบ อะไรวะเนี่ย นี่ผิดสูตรปะวะ ไม่ถึง2หลอดเลยนะเมื่อสักครู่อะครับทุกคน กูงง เป็ด เอามา เดี๋ยวผมต้องล่อเพิ่มแล้วว่ะ แป๊บนึงนะ ขอล่อเพิ่มแป๊บนึงทุกคน ล่อขึ้นบวก4นี่ครับล่อขึ้นบวก4แล้วโหที่แม่งเต็มหลอด ขอแตกได้ไหม เชี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปลุยเลยจบจบ น้องชายลุยเลย1 2 3 4 5 บวก10ตัวแรกในชีวิตครับ ไปครับ ยังไม่มาว่ะทุกคน บวก10ตัวแรกในชีวิตยังไม่ได้ว่ะ